สวัสดีค่ะทุกคน มาตามสัญญา วันนี้เราจะทำเมนูฝรั่งกันนะคะ เมนูนั้นก็คือ Spaghetti carbonara จ้า <laughs> งั้นไปทำพร้อมกันเลยนะคะ ไปเลย Let's go. ก่อนอื่นเลยตั้งกระทะไฟร้อนนะคะทุกคน เราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่นิดนึงพอว่า ผัด เราจะผัดเบคอนก่อนนะคะ เอาเบคอนลงไปแล้วก็ผัดค่ะ ผัดให้สุก ไม่ต้องผัดนานนะทุกคน ผัดแป๊บเดียวก็นี้ได้แล้ว และตามด้วยนี่ค่ะ onion แล้วก็ butter ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดเนยกับผัด onion ใส่ด้วยกันมันจะหอมมากเลยนะคะทุกคน ผัดพอ onion สุกนิดนึงเนาะ แล้วก็พักไว้ค่ะ เติมเห็ดลงไปเลย mushroom ของเรา แล้วก็ผัดให้มันยุบนิดนึงอะค่ะทุกคน ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เติมน้ำลงไปเพราะหม้อมันแห้งค่ะ และพอสุกเราก็จะมาทำการต้มเส้นสปาเกตตี้เลยนะคะ ในน้ำเราจะเติม น้ำมันกับเกลือลงไปด้วยนะ ต้มไปเลยค่ะ รอต้มจนกว่าจะสุก พอเส้นสปาเกตตี้สุกเราก็จะมาผัดอันนี้ต่อค่ะ ผัดจนกว่าเห็ดจะสุกนะทุกคน เราจะเติมพริกไทยดำลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เกลือนิดนึง เติมรสชาติไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ผัดจนกว่าจะสุก นี่ค่ะ เติมดับเบิลครีมลงไป เราจะใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหนียวมากเกินไปเนาะ และแล้วเราก็จะตัดมาอันนี้เลยนะทุกคน เพราะว่าแบตโทรศัพท์หมดค่ะ <laughs> เราเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแล้วก็กลับมาใหม่ จนผัดสุกแล้วแต่ไม่มีอะไรค่ะ แค่ใส่พาสลีย์ลงไปเฉยๆ มีแบบ แล้วก็ใส่ไข่แดง แล้วก็ใส่ชีสลงไปค่ะ ที่เราไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าแบตหมดนี่จ้า คาโบนาร่าของเราน่ากินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้า นี่ค่ะเมนูดินเนอร์ของเรา Spaghetti carbonara นะคะทุกคน แต่ว่ามีเหตุผิดพลาดบางอย่าง ตอนที่เราถ่ายอยู่เผอิญแบตโทรศัพท์หมด ก็เลยถ่ายได้แค่ครึ่งเดียวนะทุกคนตามที่เห็นนั่นแหละค่ะ <laughs> เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาทำกันใหม่เนาะ <laughs> งั้นเรามาชิมกันเลยดีกว่า แต่ว่าอร่อย วันนี้เราทำน้ำเข้มข้นนิดนึงนะคะ อร่อย มีความเชื่อว่า สมัยโบราณ ถ้ากินสปาเกตตี้ ห้ามกัดเส้น มีคำพูดแบบนี้เคยได้ยินไหมคะ <laughs> แต่ไม่กัดไม่ได้ค่ะ เพราะว่า มันยาวเกินไปเนาะ นะคะทุกคน ก็วันนี้ก็ผิดพลาดบางอย่างเล็กๆน้อยๆเนาะ เดี๋ยววันหลังเรามาทำกันใหม่นะ ถ้างั้นวันนี้ขอตัวมากินคาโบนาร่าก่อน แล้วก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ